สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ ใครที่กำลังคิดว่าตัวเองไม่ค่อยรู้สึกรู้สาอะไรกับความรักบ้าง ทั้งคนโสดและคนมีคู่ ที่วันๆก็อยู่ได้โดยที่มีความสุขกับตัวเอง แต่อันที่จริงแล้ว คุณอาจกำลังเผชิญกับความรู้สึกที่ค้างคาอยู่ก็ได้ ซึ่งแท้จริงแล้ว ใครที่มีความรู้สึกลึกๆแบบนี้ แฝงอยู่ คุณกำลังกลายเป็นคนตายด้านในเรื่องของความรัก ดังนั้นวันนี้ ผมจะพาคุณไปดู 5 ข้อบ่งชี้ คุณเป็นผู้หญิงที่เฉยชากับความรักนำมาให้คุณสาวๆได้ดูกัน ลองมาเช็คตัวเองกันดีกว่า เพราะหากปล่อยไปนานๆ คุณอาจจะเปลี่ยนเป็นคนที่ไม่มีความรู้สึกอยากรักใครเลย ก็เป็นไปได้ครับ ข้อที่ 1 คุณไม่คิดอยากจะมีใคร นั่นก็เป็นเพราะว่าคุณอยู่กับตัวเอง เพื่อน ครอบครัวได้อย่างสบายมากๆ จึงไม่ได้ต้องการความรักแบบแฟนอะไร มาเติมเต็ม ซึ่งก็มีแนวโน้มสูงว่าคุณอาจถึงขั้นเบื่อที่จะมีรักก็เป็นได้ครับ ข้อที่ 2 รู้สึกเบื่อเวลามีคนมาจีบ หากคุณมีความรู้สึกนี้อยู่ แม้คนหล่อๆเข้ามาจีบ นั่นก็แสดงว่าคุณเข้าข่ายที่จะเป็นคนตายด้านไปแล้วนะครับ เพราะปกติเวลามีคนมาชอบ เรามักจะตื่นเต้นเป็นธรรมดา แต่หากว่าคุณเบื่อเมื่อไหร่ เมื่อนั้นแหละเริ่มจะอยู่ในจุดที่เฉยชากับความรักแล้วล่ะครับ ข้อที่ 3 โสดมานาน หรือมีแฟนแต่เหมือนไม่มี เพราะความรู้สึกของคนสองกลุ่มนี้ไม่ต่างกันเท่าไหร่นัก นั่นก็คือความเหงาในใจคนโสด ก็เหงาเพราะเดียวดาย ไม่มีคนคุย หรือเคยรักแต่ผิดหวังมามาก ส่วนคนมีแฟน แต่ดันรู้สึกเหมือนไม่มี ก็เหงาไม่แพ้กัน เพราะแฟนไม่ค่อยสนใจ เลยทำให้เบื่อหน่ายกับความรักเหมือนกันครับ ข้อที่ 4 ชอบอยู่คนเดียวมากกว่า สำหรับข้อนี้หมายความว่าไปไหนมาไหนคนเดียว ออกไปดูหนังคนเดียว กินบุฟเฟ่คนเดียวก็ยังได้ และคุณไม่รู้สึกว่าน่าเบื่อหรือเหงาเลยด้วยซ้ำครับ ข้อที่ 5 คุณมีโลกส่วนตัวสูง การมีโลกส่วนตัวสูงมาก ชนิดที่ว่าไม่อยากออกไปเที่ยวกับใคร ขอนอนดูหนังฟังเพลงที่บ้าน แม้จะเป็นวันหยุดก็ตามครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ 5 ข้อบ่งชี้ คุณเป็นผู้หญิงที่เฉยชากับความรัก จากทุกข้อที่ได้กล่าวมา นี่สามารถช่วยยืนยันตัวคุณได้ดีว่า ทุกวันนี้คุณอาจกลายเป็นคนตายด้านในเรื่องของความรักไปแล้วหรือยังครับ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก www.gangbeauty.com ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ